สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อมาให้ดูอีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้มาใหม่นะคะ เป็นล้อใบพัดขอบ 18 นะคะ กว้าง 9 ออฟบวก 25 มาพร้อมยาง 265 60 18 นะคะ ชุดนี้เป็นใบพัดขอบ 18 นะคะ สวยๆเลย ยาง 265 60 18 นะคะ เป็นปี 20 นะคะ ดอกหนาๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ ไปใช้งาน ได้อีกหลายๆ ปีหลายๆเดือนเลยนี่ ชุดนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นยางมือสองนะคะ สวยๆอีกหนึ่งชุดนะคะ ขอบ 15 นะคะ เก๋ง นี่ชุดนี้เป็นล้อมือสองขอบ 18 นะคะ มาใหม่อีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้จะมีรอยอยู่ นิดๆนะคะ นี่ตรงนี้เลยหนึ่งวงนะคะ เป็นยางปี 20 นะคะ ดอกหนาๆ ชุดนี้ราคา 15,900 บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ นำล้อเก่าของลูกค้ามาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยนะคะ ใบพัดขอบ 18 สวยๆนะคะ ยางดอกหนาๆนะคะ นี่ 265 60 18 ปี 20 นะคะ ใส่กระบะ 6 รูได้ทุกรุ่นยกเว้นนาวาร่าเลย สวยๆเลยนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 ค่ะ กดเข้าไปดูสินค้าตัวใหม่ๆในเพจร้านได้นะคะ จะปักหมุดไว้ข้างบนนะคะ มีราคาบอกทุกชุดเลย กดเข้าไปใต้คอมเมนต์ตรง YouTube ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ